ตำรวจภูธรจังหวัดชุมพรประธานในพิธี
เอา ตรง แสดงความเคารพ ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชุมพร ตรงหน้า เอื้อ ยกอก อัพ กับผมพันตำรวจตรีณัฐพล นิลพันธ์สารวัตรฝ่ายหน่วยการผู้ควบคุมแถวนำกำลังพลมาเพื่อปล่อยแถวระดมกวาดล้างอาชญากรรมในช่วงเทศกาลสงกรานต์ประจำปี 2567 จำนวนยอด 120 นายครับ
ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชุมพร ผมพันตำรวจโทจักริดธรรมรักษารองผู้กำกับการสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองชุมพร ผมขอขอบคุณที่ท่านกรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีปล่อยแถวระดมกวาดล้างอาชญากรรมตามที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติและตำรวจภูธรภาค 8 ได้กำหนดให้ดำเนินการป้องกันในสังกัดปล่อยแถวระดมกวาดล้างอาชญากรรม ในวันจันทร์ที่ 1 การปราบปรามอาชญากรรมและรักษาความสงบเรียบร้อยในพื้นที่ตำรวจภูธรจังหวัดชุมพรเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ on ground และออนไลน์หรือโซเชียลมีเดียต่างๆโดยผิดกฎหมายความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีและการสืบสวนจับกุมบุคคลหรือกลุ่มบุคคลผู้มีอิทธิพลและผู้กระทำความผิดเกี่ยวกับการปล่อยเงินกู้นอกระบบชุมพรได้บูรณาการกำลังของหน่วยพื้นที่จังหวัดชุมพรประกอบด้วยการตำรวจตระเวนชายแดนที่ 41 ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองสถานีตำรวจภูธร ทางหลวง 4 กองการ 2 กองการตำรวจทางหลวงการ 6 กองบังคับการตำรวจน้ำ
ยาว โดยปีนี้ ได้มีวันหยุดยาวเป็นพิเศษและมีประเพณีหลายๆอย่างเกิดขึ้นในห่วงตั้งแต่วันที่ 11 เป็นต้นไป เพราะฉะนั้น เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมที่จะเข้าสู่ในช่วงวันหยุดซึ่งพี่น้องประชาชนจะมีการเดินทาง ไปมาหาสู่เยี่ยมญาติพี่น้องรวมทั้งทำบุญตามประเพณีต่างๆที่มาจากพื้นที่อื่น ในห่วง 10 วันก่อนเทศกาลสงกรานต์นี้ฉะนั้นขอให้กำลังพลทุกนายนะครับและผู้ควบคุม มาหากินกับนักท่องเที่ยว และรวมถึงประชาชนโดยทั่วไป ตำรวจทางหลวง การจะเป็นหน่วยสนับสนุนนอกจากหน้าที่หลักที่ต้องดูแลบริเวณรอบประเทศแล้วนะครับหน่วยงานอื่นๆเช่นเดียวกันนะครับซึ่งเราจะต้องบูรณาการร่วมกันเราจะจำเป็นที่จะต้องดูแลคนอื่นก่อนที่จะดูแลตัวประชาชน ทั้งที่อยู่ในพื้นที่และเดินทางสัญจรไปมานะครับอุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้นนั้นนะครับก็ขอให้ทุกคนได้มีความสุขกับเทศกาล ชุมพรณ บัดนี้
กำลังพลเอา ปัง หลังจากนี้แยกย้ายประจำรถครับ กำลังพลแถวตรง เลิกแถว
ยากลำบาก ไม่มักมากในลาภผล รักษาความไม่ประมาทเสมอชีวิต